Ooh, Ayy. เคยคิดว่าเราเข้ากันได้ทุกอย่าง ใจแทบจะตรงกันไม่เคยเห็นต่าง
We'll get along, we'll face it all. Nothing could go wrong. เคยวาดอนาคตเราไว้แสนไกล หวังว่าเธอนั้นคือคนที่ใช่ แค่เราคู่กัน ไม่คิดจะหวั่น 'Cause you're the one แต่ในวันนี้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ไม่เป็นอย่างเดิม มีแต่คำถาม ที่ตัวฉันนั้นกลับไม่เข้าใจ
ทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รัก ยิ่งอยู่กันไปแต่กลับเหมือนคนไม่รู้จัก
ในตอนนี้นั้นเกิดอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา
ตอนเราแรกพบเคยเป็นดังแรกรัก แต่มาในวันนี้สองเรากลับดูยิ่งเหินห่าง
บอกกันทีได้ไหมฉันควรทำอย่างไร เพราะเหมือนยิ่งคบเรากับยิ่งไม่รักกัน
ก็จากรอยยิ้มที่คุ้นเคยมาในวันนี้ฉันใช่ไหม เสียงหัวเราะที่เคยมีมานาทีนี้กลับเงียบจี
จะทำอะไรฉันก็ผิด จะพูดอะไรเธอก็ติด ไม่เหลืออะไรเป็นข้อดีเลยสักนิด
Ayy ทำความเข้าใจสุดท้ายก็กลับไม่เข้าใจ Ayy อะไรกันนะที่ทำให้เรานั้นเปลี่ยนไป
หรือว่าเราไม่ควรฝืนหรือว่าเราไม่ควรยื้อกันต่อไป
เพราะในวันนี้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกลับไม่เป็นอย่างเดิมมีแต่คำถามที่ตัวฉันนั้นกลับไม่เข้าใจ
ทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รัก ยิ่งอยู่กันไปแต่กลับเหมือนคนไม่รู้จัก
ในตอนนี้นั้นเกิดอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา ตอนแรกพบแค่เป็นดังแรกรัก แต่มาในวันนี้สองเรากลับอยู่อย่างเหินห่างบอกกันทีได้ไหมฉันควรทำอย่างไร เพราะมันยิ่งคบเราก็ยิ่งไม่รักกัน
ทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รัก ยิ่งอยู่กันไปแต่กลับเหมือนคนไม่รู้จัก ในตอนนี้นั้นเกิดอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา ตอนแรกพบเคยเป็นดังแรกรัก แต่มาในวันนี้สำหรับกับตัวเองเหินห่างบอกกันทีได้ไหมฉันควรทำอย่างไร เพราะเหมือนยิ่งคบเรากับยิ่งไม่รักกัน เพราะมันยิ่งคบเราก็ยิ่งไม่รักกัน